สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีบอนเก่ามาแนะนำดูความสวยของน้อง โอ้โห กัดสีสวยดูปลายใบ บอนสีต้นนี้มีนามว่าทศคีรีธรนะครับ <laughs> ทศคีรีธรเนาะบอนเก่าอ่ะ ไม่รู้กี่สิบปีทุกท่าน ผมว่าน่าจะนานนะบอนเก่าต้นนี้ ตับทศกัณฐ์หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ แล้วดูครับนี่เสน่ห์บอนเก่า เสน่ห์ของบอนเก่าสวยครับ กระดูกสวยลายสวยกัดสีสวยครับดู โอ้โหทศคีรีธรสวยงามมาก นี่กระถางนี้คือต้นแม่นะครับ นี่ ต้นแม่ไม่ได้ขาย <laughs> กระถางนี้ไม่ได้ขาย แต่มีต้นลูกขายนะครับ วันนี้ขายเฉพาะทศคีรีธรอย่างเดียวเลยนะครับ ทุกท่าน นี่ผมให้ดูสวยอะเนาะลายเขาสวยแล้วทรงใบเนี่ย รูปใบโพด้วย สวยงามนะครับ นี่กัดสี อันนี้กัดสีอันนี้ยังไม่เต็มนะยังไม่เต็มถ้ากัดสีเต็มๆน่าจะสวยกว่านี้นะครับสำหรับทศคีรีธรสะโพกกว้าง นี่อกผายลายผึ่ง <laughs> ต้นนี้สวยงามครับสวยงามทศคีรีธรมาเดี๋ยวเรามาแบ่งต้นลูกกันนะครับ อันนี้คือต้นแม่เนาะให้ดูต้นแม่ก่อน เดี๋ยวแบ่งต้นลูกกันนะครับ นี่คือต้นลูกของทศคีรีธรที่ผมให้ดูต้นแม่ไปตอนต้นคลิปนะครับเนาะนี่ครับต้นลูกก็มีอยู่12ต้นนะครับ12ต้นนี่เริ่มกัดสีมาแล้วนี่ไง อันนี้กัดสีจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วทศคีรีธรก็เดี๋ยวขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับค่าส่งก็เหมา50 บาทแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เหมา60 บาทนะครับทศคีรีธรแบ่งให้กระถางละ80 บาทนี่กระถางละ80 บาทแต่ถ้ารับ2กระถางก็จะ150นะครับ2กระถาง150นะครับเนาะนี่ครับทศคีรีธรอันนี้ต้นที่1เนาะนี่กัดสีมาสวยแล้วนะครับทรงประมาณนี้กระถางละ80รับ2กระถาง150นี่ครับก็ถ้ารับ2กระถางรวมถ้าโอนก็200พอดีนะครับนี่ครับทศคีรีธรกระถางที่1สวยนะครับนี่ต่อไปก็กระถางที่2นี่เริ่มกัดสีมาแล้วทุกท่านแต่ละต้นก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ นี่ สวยๆใบยาวๆเริ่มกัดสีมาละต่อไป อันนี้คือกระถางที่3นี่กระถางที่3มีอยู่12ต้นถ้ารับ2ต้นก็150ถ้ารับต้นเดียวก็80บาทนะครับ นี่ครับ ต่อไปกระถางที่4กระถางที่4นี่แต่ละต้นก็เริ่มกัดสีมาแล้วอันนี้ต้นแม่นี่ไง ต้นแม่เริ่มกัดสีมาละอันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ กระถางที่5กระถางนี้ นี่เริ่มกัดสีมาแล้วทุกท่าน สวยๆเลยสวยๆนะครับทศคีรีธร กระถางที่6เป็นกระถางนี้ นี่ สวยๆนะครับนี่กระถางที่6ต่อไปกระถางที่7กระถางที่7เป็นกระถางนี้ นี่ เริ่มกัดสีมาแล้วเริ่มกัดสีมาแล้ว กระถางที่8เป็นกระถางนี้นะครับนี่ สวยแต่ละต้นก็ทรงสวยนะครับตั้งแข็งแรงแล้ว กระถางที่9เนาะกระถางนี้เริ่มกัดสีมาแล้วแต่ละกระถางนะครับ แต่ละกระถางก็เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะกระถางที่10เป็นกระถางนี้นะครับนี่ ทรงก็สวยๆทั้งนั้นเลย กระถางที่11เป็นกระถางนี้ นี่11นะครับนี่เริ่มกัดสีมาแล้วนี่มีสีขาวสีแดง เข้ามาแล้ว กระถางสุดท้ายกระถางที่12เป็นกระถางนี้นะครับอันนี้คือสวยกระถางนี้แปลกกว่าเพื่อนเลย กัดสีแดงมาก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่คือ ทศคีรีธรนะครับ ทั้งหมด นะครับเนาะมีอยู่12กระถางนะครับ12กระถางกระถางละ80รับ2กระถางก็150นะครับทุกท่าน150เดี๋ยวผมขอเรียงก่อน ขอจัดเรียงน้องก่อนนะครับ นี่นะครับทศคีรีธรเดี๋ยวให้ดูต้นแม่อีกทีหนึ่งนี่อันนี้คือต้นแม่ สวยๆนะครับต้นแม่กัดสีสวยมากนี่ครับ ต้นแม่กัดสีสวยๆเนาะเอาไปเลี้ยงกันเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับบอนเก่า ทรงใบเขาจะประมาณแบบนี้แหละเนาะบอนเก่าๆทุกท่านสังเกตดูเถอะ นี่ครับวันนี้ก็มีมาแค่นี้แหละ12ต้นเนาะ ออกไม่ออกไม่รู้อะ <laughs> ขายไว้ก่อน12ต้นนะครับ12ต้นทศคีรีธรสวยๆเลย เอาละครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์ตรงนี้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนมีทศคีรีธรมาแบ่งอย่างเดียววันนี้ไม่มีต้นอื่นมาแบ่งเลยนะครับ เอาละครับลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ